เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มเก็บงอก เราเพาะ 2 พฤษภา 67 ที่ผ่านมานะครับ ไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ วันนี้ก็วันที่ 19 อันนี้ผมเก็บขึ้นมาแล้วนี่มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เราต้องค่อยๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว รากเขาจะขาดนี่ได้แค่นี้ประมาณนี้ครับ ปลูกได้แล้วครับ เราลงดินได้แล้ว ค่อยๆค่อยดึงดูก่อนว่าได้ไหม อึ๊บนี่เบามือที่สุดนะครับ เสร็จแล้วมีถังน้ำครับเนี่ยถังน้ำ เอาเมล็ดลงไป ทำไมต้องใช้น้ำในถังเนี่ยครับ เพราะว่าเวลาเราเอา วางลงไปเนี่ยเมล็ดเขาจะไม่หักครับ มันก็จะยืดหยุ่นครับ แล้วก็เอาวางลงไปอย่างนี้ครับ รากเขาก็จะงอกสั้นยาวไม่เท่ากันนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ต้องค่อยๆมือเบาเลยต้องเบาเลยเพราะว่าถ้ารากขาดแล้วการเจริญเติบโตก็จะช้าครับเนี่ย ครับน้องแมว <laughs> น้องหยอดมากวนมาช่วยพ่อ นี่ครับเราก็ได้ละ เดี๋ยวเราก็จะลง หลุมกันไปเดี๋ยวไปดูกันครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็เอาใส่ในถัง ไปเดี๋ยวไปปลูกกันครับ เดี๋ยวเราก็เตรียมอุปกรณ์ก่อนที่เราจะปลูกนะครับก็ต้องมีนี่แหละครับแน่นอนนะครับเม็ด ผักหวานป่า เมล็ดงอกนะครับที่ผมเพาะไว้เมื่อวันที่2นะครับวันที่2วันนี้ก็วันที่19เนาะ เห็นไหมครับ17วัน16 17วันก็งอก การงอกก็ไม่เท่ากันนะครับแล้วก็จะมีเหล็กแหลมครับ เหล็กแหลม ก็เอาไว้ ทิ่มลงไปแล้วก็ใช้นี่ครับค้อนตอกลงไปเดี๋ยวจะดู จะพาทำนะครับก็ติดตามดูกันแล้วกันนะครับแล้วก็ จะต้องมี ตะกร้าเอาไว้ครอบ เพราะว่าตอนนี้ ไก่เพื่อนข้างบ้านเริ่มเข้ามาแล้วมาเขี่ยต้องมีตะกร้ากันไก่ นะครับแล้วก็พรางแสงให้เขาด้วยนะครับซึ่ง ผมไม่ได้เริ่มทำใหม่เลยนะครับเพราะว่าที่ผมเอามาปลูกเนี่ยคือเป็นการปลูกเสริม แต่ละปีผมก็จะซื้อเมล็ดมาประมาณ เกือบเป็นพันๆเมล็ดนะครับเพราะว่าเผื่อเขาตายเผื่อเขาไม่งอกบ้างอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็เอามาเสริม ตามหลุมเดิม จะลงหลุมเดิมไม่ได้เพิ่มหลุมใหม่นะครับลงหลุมเดิมเดี๋ยวเรามาดูกันครับ เราก็จะมีค้อน มีเหล็กแหลม ก็จะมีเมล็ดพันธุ์แล้วก็ตะกร้า ครับ นี่นะครับการเตรียมพร้อมของหลุมนะครับตรงนี้หลุมนี้ผมปรุงดินไว้เรียบร้อยนะครับเป็นหลุมเดิมผมก็เอาใบฉำฉาเนี่ยมาใส่ไว้เรียบร้อยแล้ว เราต้องพร้อมแล้วก็มีพืชพี่เลี้ยงครับ มีชะอมอันนี้ปลูกไว้ในหลุมเดียวเลย ในหลุมเลยแล้วก็นี่ต้นนี้ด้วยชะอม โอเคนะครับ นี่ครับเหล็กแหลมอันนี้ผมจะลงไป4เมล็ดเลย ตอกไป มันตอกง่ายแล้วเพราะว่าดินเราปรุงไว้แล้วดินมันอ่อน 1 2 3 4นี่ตอกลงไปทำไมเพื่ออะไร เพราะว่าเป็นการนำทางให้รากเขาเดินลงไปได้ง่ายๆนะครับ นี้เราก็จะเอานี่ครับ เมล็ดงอกทิ่มลงไป นี่นะ ลงไปอย่างนี้เลย นี่ครับนี่ก็ กดไว้ อย่างนี้ครับ นำเมล็ดงอกที่เราแช่น้ำไว้ นะครับ ก็เอามาลงนี่เลย ระวังรากเขาขาดนะครับ หนีบเขาไว้หน่อย นี่ครับเห็นไหมครับ ปึ๊บ แบบนี้ ปุ๊บเราก็หาอะไรมากด ประมาณนี้นี่แหละครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอาตะกร้าครอบไว้ ครอบกันไก่กันเลยแล้วก็เอาฟางมากลบอีกทีเดี๋ยวจะไปเอาฟางมากลบ โอเคนะครับอันนี้ก็ เสร็จวิธีการปลูกไปหนึ่งหลุมเดี๋ยวเราก็จะไล่ปลูกไปเรื่อยๆจนเสร็จวันนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นต้นที่เขามีอยู่แล้ว เป็นแถวเป็นแนวไปเพื่อง่ายต่อการบริหารจัดการ เนี่ยน้ำผมก็ทำเป็นสปริงเกอร์ไว้ท่อ4 หุนนะครับ ก็จะไปปลูกเสริมไม่ได้ทำใหม่ไม่ได้ทำหลุมใหม่นะครับไปปลูกเสริมหลุมไหนที่ มีต้นเดียวผมก็จะไปปลูกเสริมนะครับ เหล็กแหลมครับ เหล็กแหลมแล้วก็ตอกลงไปเลย สวยๆอย่างนั้นเลย ระวังรากขาดนะ ก็ต้องมี ตะกร้า กันไก่ แล้วก็พรางแสงให้เขา เสร็จแล้วหนึ่งหลุม เหล็กแหลมแล้วก็ตอกลงไปเลยครับ ดินเรา เตรียมความพร้อมของดินไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จะเอาใส่สี่เลย สี่ต้น สี่งอกสี่งอก นี่ โอเคเรียบร้อยแล้ว สวยๆ ไปแล้วก็กดระวัง รากขาดนะครับอย่าให้รากขาด เดี๋ยวเขาจะสลัดอันนี้ครับโอ้ เดี๋ยวเขาก็จะสลัดออก นะถ้าเขามียอดเขาจะสลัดเมล็ดออก สาม ปลูกเลยครับเผื่อเขาไม่รอด เนี่ยอย่างหลุมเนี้ย ผมก็ปลูกไปแล้วนะของเก่านี่มันมีพี่เลี้ยงอยู่เห็นไหม มีชะอมเป็นพี่เลี้ยงอยู่แล้วก็เนี่ยยังมีอยู่ต้นเนี่ย ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าโอเคนะครับ แต่เราก็จะกล้าครอบไว้ครับ นี่ กันไก่เขี่ยออกโอเคครับ นี่ครับเรามาดูตรงนี้นะครับผมก็จะปลูกเสริมนะ เนี่ยหลุมนี้มีอยู่แล้ว2ต้นอันนี้รุ่นของปีที่แล้วนะครับเนี่ย มีอยู่1ต้น2ต้นผมก็จะปลูกเสริมมาอีกสัก2เมล็ด เผื่อเหลือเผื่อขาดเนี่ยตรงนี้นะครับตอกไปแล้วตรงโน้นก็มีอีก2ต้นตรงนี้ก็มีอยู่3เลย3ตรงนี้ไม่ลงแล้วโอเคเนี่ยเห็นไหมครับ โซนนี้เฉพาะโซนนี้ก็เป็น10ต้นแล้วครับ เฉพาะโซนนี้นะเนี่ยเฉพาะตรงนี้บริเวณนี้ ก็เป็น10ต้นแล้ว ที่สวนเรา มีคนถามว่าอาจารย์ปลูกเยอะ ไหมกี่ต้น อันนี้บอกไม่ได้เลยยังไม่มีเวลามานับนะครับ เอาง่ายๆเฉพาะหลุมเนี้ยก็10ต้นขึ้นแล้วนี่นะครับ ได้เมล็ดงอกแล้วก็จิ้มลงไป งอกสั้นยาวไม่เท่ากัน อยู่ที่ความสมบูรณ์ของเมล็ด จิ้มลงไป นี่ครับแล้วก็ตะกร้ามาครอบให้เขาหน่อย ตรงที่ปลูกใหม่ ตรงนี้ ก็จะมีพืชพี่เลี้ยงก็จะเป็นตะขบ แล้วก็จะมีนี่ครับตะขบ มีชะอม แล้วก็มีต้นผักหวานป่า ต้นนี้ก็โตพอสมควรแล้ว ตรงนี้ น่าจะรอดแล้ว เดี๋ยวเราก็จะปลูกเสริมให้เขาอีกสักหน่อยนึงสัก2ต้นไว้เป็นเพื่อนกันเนาะ ตรงนี้ก็อาจจะเอาลงอีกสักต้นหนึ่ง พืชพี่เลี้ยงนะครับ พืชพี่เลี้ยงมะขามเทศเพชรนนไทย แล้วก็จะไล่ปลูกไปเสริมเป็นการปลูกเสริมนะครับผมไม่ได้ทำหลุมใหม่เพิ่มนะครับปลูกซ้ำหลุมเดิมนั่นแหละ หลุมไหนที่ มีเมล็ดอยู่ มี ต้นกล้ามีต้นที่เราปลูกไว้อยู่ ต้นหรือ2ต้นเราก็จะปลูกเสริมให้เขา อย่างน้อยๆก็หลุมหนึ่งสัก4เมล็ดนะครับ โอเคครับเผื่อเหลือเผื่อขาดกันที่เขา ตายนะครับแต่ละปีมันก็มีตายเยอะนะครับ ไปอยากลงตรงไหนเราก็ตอกลงไป พืชพี่เลี้ยงเราก็มีพร้อมแล้ว หลุมเราก็เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้ว มันก็จะไวขึ้นนะครับ บริหารจัดการได้ไวขึ้น โอเค ไม่เอา2งอกพอ ยาวเลยงามๆเลย เสริมทับเสริมทับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็ ตะกร้ามาครอบ ถามว่าลงทุนเยอะไหมมันก็พอสมควรอยู่นะครับ ลงทุนเยอะอยู่ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะวันนี้ก็พามาดูวิธีการ ปลูกผักหวานป่าด้วยเมล็ดงอกนะครับยังไงก็อันนี้ก็ต้องออกตัวไว้ก่อนนะครับว่าเป็นในแบบที่สวนของผมนะครับสวนท่านอื่นๆนะครับก็อาจจะแตกต่างกันไป นะครับก็ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะมี เหล็กแหลมนะครับอุปกรณ์เรา ก็จะมีค้อนนะครับมีตะกร้า นะครับแล้วก็มีนางเอกของเรา นี่เมล็ดงอก นะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ มีคอมเมนต์ดีๆนะครับมีคำแนะนำดีๆก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ EP นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ เดี๋ยวทำงานต่อยังไม่เสร็จนะ ตอกลงไป อยากได้กี่เมล็ดงอกก็ ตอกลงไป ตอนนี้เรามี พืชพี่เลี้ยงทำไว้พร้อมแล้วนะครับ เราเตรียมความพร้อมให้เขาแล้วมันก็ จะประหยัดเวลา ไม่ต้องเสียเวลาในการมาปรุงดิน อันนี้พืชพี่เลี้ยง จะให้ดีเลยพืชพี่เลี้ยงนี่ต้องพร้อมก่อนเนี่ยอย่างนี้นะครับ หวานป่าจำเป็นต้องมีพืชพี่เลี้ยงนะครับ เอาตรงไหนก็ลงตรงนั้นเลย หลุมเราเตรียมไว้แล้วนี่ครับ เตรียมความพร้อมให้เขาเรียบร้อยแล้วพี่เลี้ยงก็มีแล้วโตแล้ว พี่เลี้ยงรากก็เดินดีแล้ว หลักๆที่สวนเราก็จะมีตะขบ มีมะขามเทศ แล้วก็จะมีชะอมชะอมนี่ปลูกไว้ในหลุมเลยคู่กันเลย หลุมเดียวกับผักหวานป่าเลยนะครับชะอม ส่วนตะขบก็ปลูกห่างๆมะขามเทศก็ปลูกห่างๆระยะประมาณ 6-8 เมตรนะครับมะขามเทศ ถอนหญ้าไปด้วยทำโคนไปด้วยทำความสะอาดพื้นที่ ตอนนี้ก่อนจริงๆ <laughs> ขอบคุณมากนะครับขอบคุณที่ให้กำลังใจกัน